ฮัลโหลป้า ยังเบี้ยไหม ช่วงนี้ที่โรงเรียนค่อยจ่ายค่าเทอม
ขอโทษนะลูก ตอนนี้ป๊าก็หาไม่เบี้ยให้ลูกเลย
อ๋อ นั่นไม่พือค่ะ
วันนี้เป็นอะไรทำไมดูเครียดๆจัง
ที่บ้านเราช่วงนี้มีปัญหาแบบเรื่องเงินแล้วก็เรื่องต่างๆที่เข้ามา
ไม่ต้องเครียดนะ เดี๋ยวเราหาวิธีช่วยให้ เรามีเพื่อนอยู่คนนึงเขาปล่อยเงินกู้อยู่ เธอสนใจไหม
สนใจสิเพราะเราก็ไม่มีทางเลือกแล้วเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราพาเธอไปนะ
อืมโอเค
ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคง
เอ้าเธอใช่นูรินหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เราเอง
โอเคนั่งเลย
มีวานิตาแนะนำให้เรารู้จักแกอะที่บ้านเรามีปัญหาเราจะมากู้เงินเธอได้ไหม
ได้สิแล้วเธอต้องการอะไร
ไม่มาก2,500เอง
ได้สิแต่ว่าเธอต้องเซ็นสัญญาก่อน
ได้สิ
ไม่เซ็นสัญญาเธอเซ็นชื่อเธอก่อน
ได้สิ
ที่เราให้เธอยืมน่ะ
ขอบคุณที่ให้เรายืมนะเดี๋ยวเราจะหาคืนให้นะ บ้าน
อ่า
นี่เงินงวดแรกที่เราเอามาให้เธอนะ
โอเคขอบคุณนะ
จ้า
เออรอนานแล้วนะงั้นไม่เป็นไรรอให้เขามาวันหลังก็แล้วกันอย่าให้ต้องไปตามเองนะ
เธอเรายังไม่มีเงินไปจ่ายหนี้เขาเลย
เธอไม่ต้องเครียดนะ เดี๋ยวเราหาทางช่วยเธอเอง
เราต้องหางานเสริมทำแล้วแหละ
เราเห็นป้ายสมัครงานอยู่ตรงนั้นอ่ะ เธอสนใจไหม งั้นเดี๋ยวเราพาเธอไปสมัครงานนะ
อืมเรากำลังหางานอยู่พอดีเลยขอบใจนะ
ฮัลโหลฟัน เราเจอตัวนูรีแล้วนะ เดี๋ยวเราส่งรูปไปให้
โอเคโอเคเดี๋ยวเราตามไป นี่เมื่อไหร่จะคืนเงินเราอ่ะ
ขอโทษนะช่วงนี้เราไม่มีเงินเลยอ่ะ
แล้วทำไมไม่รับสายเราโทรไปไม่รับทักไปไม่ตอบ
เราขอจ่ายเป็นเดือนหน้าได้ไหม
งั้นเราจะให้โอกาสเธออีกครั้งนะถ้าเธอไม่จ่ายเธอเจอดีแน่
ขอบคุณนะที่ให้โอกาสเรา
สวัสดีครับมาติดต่อเรื่องอะไรครับ
สวัสดีค่ะพอดีหนูเห็นป้ายรับสมัครพนักงานนะคะ
ไหนขอดูเอกสารหน่อยได้ไหม
นี่ค่ะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวมาทำงานพรุ่งนี้เลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ฟานอ่ะนี่เงินที่เหลือ ขอบคุณนะที่ให้โอกาสเราแล้วก็ขอโทษด้วยที่เราไม่ได้ตอบแชทไม่ได้รับโทรศัพท์จากเธอวันนั้น
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องถือสาหรอกถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็บอกได้นะ
อืมขอบคุณนะ
ฉันเสียใจ ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนานเผลอคิดถึงเธอทุกที อารมณ์ดีเมื่อเธอยิ้มให้กัน เพราะเธอเท่านั้นเพิ่งรู้ว่าฉันรักเธอ
ฟาน ฟานเราตรงหน้า
กดอย่างนี้
ไม่รู้ฉันมี
เอาไฟ
ฟานหรือเปล่า
เธอ
โอกาส
ที่วันนี้
ใช่นูรินหรือเปล่าว่าใช่ใช่ก็นั่งเลยนั่งเลย
ไหม ถ้าเธอยังไม่พอใจให้
นี่เงินที่เรายืมงวดแรก
โอกาสฉัน
เดี๋ยวเรื่องที่เรา
ช่วยบอกรักฉัน
งั้นไม่เป็นไรเอาไว้ให้เขา
อีกสักครั้ง ฉันทำให้ผิดหวังไหม เป็นอย่างวันนั้นฉันอาจยังคิดไม่พอไม่
นี่
ลองวิ่งนะมันจะจับฉัน
พอ ทบทวนความจริงข้างใน